สวัสดีครับ เอ่อขณะนี้เวลาที่ญี่ปุ่นก็ประมาณเที่ยงนะฮะเที่ยงเที่ยงสิบนาทีนะครับ ถ้าเมืองไทยก็ประมาณ สิบโมงเช้านะครับตอนนี้ วันนี้อากาศดีครับ วันนี้แดดออกนะฮะ วันนี้พา มาดูรถ ประมูลนะครับที่ USS ครับเป็นลานประมูลรถเรียกว่าโตเกียวนะครับ เขาจะประมูลทุกวันพฤหัสนะฮะ นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับโปรดสังเกตดูนะครับนะฮะรถที่ประมูลนะครับ จะเป็นลานกว้างนะฮะ กว้างมากครับเนี่ยตอนนี้ผม มาอยู่ล็อกที่ยี่สิบแปดนะครับซึ่งเป็นเอ่อ เอ่อเป็นลานจอด รถ ก็พูดง่ายๆก็คือทางตระกูลยุโรปนะฮะมีตั้งแต่พวกเบนซ์ บี เอ็ม พวกมินิคูเปอร์ออดี้อะไรเงี้ยฮะนี่ฮะ นี่ครับนี่คือรถที่มา เข้าประมูลนะครับ เราต้องมาตรวจสภาพรถก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปประมูล เพราะไม่งั้นบางทีเราเห็นราคาเราก็นึกว่ามันถูกนะเราไปซื้อมานะโดยที่ไม่ได้ตรวจรถก่อนบางทีเจอพวงมาลัยซ้าย นะครับ เจอพวงมาลัยซ้ายหรืออาจจะเครื่องมีปัญหา เราก็ต้องตั้งข้อสังเกตดูก่อนเอ๊ะทำไมมันรถมันถึงราคาถูกนะครับ ฉะนั้นการที่เราจะไปประมูลรถมันต้องมาตรวจดูรถก่อน นะครับอย่างเมื่อกี้ผมไปดูรถนะฮะเห็น บี เอ็ม สองประตูนะฮะเป็นตัวสปอร์ตนะฮะสีดำสวยด้วยนะครับไฟซีนอนนะฮะ ผมก็คิดว่าตกสำรวจนะฮะแต่มาดูจริงๆแล้วมันเป็นพวงมาลัยซ้ายนะฮะเกือบพลาดเลยไหมฮะ อันนี้เป็น แซด โฟร์ นะครับ แซด โฟร์ ตัวนี้น่าจะเป็นปีประมาณ สองพันสาม นะครับหรือ สองพันสอง นะครับตัวนี้เป็น E นะครับ E พวงมาลัยซ้ายนะฮะแล้วพวกนี้ราคาไม่แพงฮะเป็นรถยุโรป ก็เป็นเบนซ์ฮะเบนซ์แวนนะครับเป็นออดี้นะครับ เป็นโฟกนะฮะ นะครับรุ่นรุ่นใหม่บางทีรถออกห้างมาก็มีนะฮะบางทีอ่าตัวนี้เป็น เอส แอล เค นะครับ เป็น เอส แอล เค ไปดูสภาพโดยรวมนะครับ เอส แอล เค นี่อ่าพวงมาลัยขวาครับตอนนี้จะมีใบแจ้งนะครับว่า อ่าถ้าจะสนใจดูรถคันนี้ให้เอาบัตรนะครับ member ไปแลกเอาที่กุญแจที่ตรงที่ล็อกนะครับ นะ เดี๋ยวไปดูรอบๆนะฮะนี่ฮะ นะครับ เอส แอล เค สามห้าศูนย์ ครับตัวนี้เครื่องเครื่อง เครื่อง สามพันห้าร้อย นะฮะนั่งเป็นรถสปอร์ตนะครับสวยมากครับ นี่ฮะนี่เป็นรถประมูลนะฮะ ไม่ใช่รถจอดโชว์รูมนะครับ โปรดสังเกตนะฮะนี่ฮะเป็นแถว เป็นแนวงี้แหละครับนะฮะฉะนั้นเราต้องมาดูรถให้ให้ละเอียดก่อนที่เราจะซื้อนะครับอันนี้เป็น เอ่อ ขับแมนนะฮะ ขับแมน นะครับสีน้ำตาล ขับแมนสีน้ำตาล นี่ครับเป็นคูเปอร์ธรรมดาไม่ใช่ S นะครับเป็นขับแมน S คันถัดไปก็เป็นสามห้าศูนย์เห็นไหมฮะนี่ฮะ สวยมากครับตอนนี้ตัวแต่งนะครับ ชุดล้อ เอ เอ็ม จี นะ ก็จะมีคนมาดูรถเหมือนกันนะครับนี่ฮะก็จะมี คนที่มาดูรถ นะครับ มินิคูเปอร์เยอะฮะนี่ก็เป็นเบนซ์เป็นเบนซ์ บี เอ็ม นะฮะตัวนี้ เยอะมากฮะ โซนนู้นก็จะเป็นพวกฮัมเมอร์นะฮะ เห็นแดงๆก็ตรงนั้นก็คือเป็นซุ้มที่เอ่อเขาจะอำนวยความสะดวกเรื่องกุญแจรถนะครับ ใครอยากไปดูรถก็ต้องเอาบัตรไปแลกนะฮะ นะครับอ่าตอนนี้ผมเจอรู้สึกจะมีมินิ เอ่อเป็นเป็นเป็นคูเปอร์นะฮะไม่ใช่มินินะฮะเป็นคูเปอร์ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะฮะเป็นคูเปอร์ธรรมดาแต่อีกตัวนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ สีเหมือนกัน นะครับรู้สึกจะเป็น S นะครับตัวนี้ตัวท็อปเลยฮะ Supercharge นะครับสังเกตง่ายฮะ คำว่า S นะฮะก็ดูที่ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงแล้วด้านข้างเนี่ยมันจะมีคำว่า S นะฮะ ดูไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าเบาะภายในสวยมากครับเห็นแวบๆแล้วครับนี่ฮะ นี่ครับ S นะครับ คันนี้สวยครับดูภายในนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูภายในนะครับดูภายใน นี่ครับรถประมูลนะครับนี่ฮะเครื่อง สามพัน ครับ แซด โฟร์ นะฮะ มีโอกาสนะฮะมา จะมาซื้อรถที่ญี่ปุ่นง่ายๆฮะ เอ่อ อยากจะมายืนอยู่ตรงนี้เหมือนผมนะฮะ ก็เก็บตังค์ไว้เยอะนะครับ อยากได้นะครับที่นี่ก็ซื้อเงินสดอย่างเดียวครับ อ่าตัวนี้เป็น อี สามหก บ้านเราฮะพวงมาลัยซ้ายไม่แพงครับพวกนี้ ไม่แพง นะครับ ดูดูไปนะครับ ถ้าสนใจ ก็โทรมาปรึกษาได้ครับถ้าเบอร์เมืองไทยก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า นะฮะ กรณีถ้าผมอยู่เมืองไทยนะครับถ้าเป็นอยู่ญี่ปุ่นก็ติดต่อผมโดยตรงก็นะฮะกดตามที่ผมแจ้งไปแล้วครับได้คุยกับผมแน่นอนนะฮะนะครับกดตามนี้เลยนะศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สาม หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า เบอร์นี้ผมใช้ที่ญี่ปุ่นนะครับ อ่าเห็นไหมฮะตัวนี้ เอ๊ไม่รู้ว่าโฉมใหม่หรือเปล่านะครับ แต่รู้สึกจะเป็นตัวแต่งนะครับ ครับมีโอกาสขึ้นมานะฮะโซนนี้เป็นโซนรถยุโรปทั้งนั้นเลยฮะนี่ฮะออดี้ นะครับ ไม่แพงฮะไม่แพง แต่เพียงแต่ว่า มันมันต้องซื้อไปหลายคันมันก็เลยคิดว่าแพงนะฮะตัวนี้เป็นเบนซ์นะฮะเบนซ์เบนซ์ไม่แพงครับตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็นไฟซีนอนนะฮะไฟตาถั่ว นะครับ แล้วก็โอ้โหรถบีเอ็มเยอะมากฮะ เนี่ยรถในฝันผมเลยนะครับเนี่ยฮะตัวนี้เขาเรียกไฟยกรุ่นไฟยกได้เห็นไหมฮะเนี่ย อี สี่ หก นะพวงมาลัยขวานะฮะตัวนี้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะเยอะมากฮะ โซนนี้โอ้โห ไม่ต้องห่วงฮะชอบรถยุโรปมาโซนนี้แหละครับ นี่ฮะ นี่ครับใครสนใจอยากได้รถ ไม่แพงนะฮะไปซื้อรถน้ำท่วมมานะฮะเรามาหาทะเบียนใส่อ่าตอนนี้เจออีกคันนะครับเป็น S ฮะ เป็น Mini Cooper S นะครับ สีน้ำตาลเข้มนะฮะสวยมาก นะครับ มีจมูกด้วยนะฮะอ่าเห็นไหมมีมีจมูกนะครับ สวยครับ ก็คันนี้ตกอยู่ประมาณถ้า ประเมินก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบใบนะครับอ่าถ้าตีไปหนึ่งใบก็เอ่ออัตราแลกเปลี่ยนบ้านเราก็หนึ่งก็ตีง่ายๆฮะ สี่พัน บาทนะครับหนึ่งร้อยใบก็กับ สี่แสนนะครับ ถ้าสองร้อยใบก็กับ เอ่อแปดแสนบาท นะฮะก็คูณไปดู ก็ตกอยู่ประมาณหนึ่งล้านล้านต้นๆนะฮะ น่าจะล้านหนึ่งแสนบาทประมาณนี้ฮะตัวขับแมนเมื่อกี้นะฮะ อ่า ตอนนี้เป็นเบนซ์โซนเบนซ์ อ่านะครับตัวนี้เป็น เอ็กซ์ ไฟ เอ็กซ์ ไฟ ครับ เป็น Porsche นะครับโปรดสังเกตนะฮะ นี่ฮะผมตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณกลางลานเลยนะฮะ อ่า ถ้าผมมองไม่ผิดถ้าวัดจากท้ายสนามยันหัวสนามจอดรถนี่น่าจะเป็นสนามบินดอนเมืองได้สบายเลยฮะนี่ฮะดูนี่ฮะ มันโล่งไปหมดเลยนะครับเนี่ยฮะ โอ้โห นะครับใครชอบรถมานะฮะไม่ต้องทำอะไรนะฮะมานั่งอยู่ที่นี่ทั้งวันฮะ นะครับไอ้แค่ไปยืนถ่ายรูปเดียวผมก็เมื่อยขาแล้วนะฮะ มีโอกาสเชิญนะครับ เอ่อผมก็ มีโอกาสก็นำเสนอ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เผื่อมีโอกาสนะครับประเทศญี่ปุ่นมันมันมันมาไม่ยากหรอกฮะ ถ้ารู้จักวิธีทำเอกสารขึ้นมานะครับ อ่าตอนนี้ดูไปสักพักนะฮะเนี่ยเป็นตัวนี้เป็น เอส ห้าร้อย นะครับ เอส ห้าร้อย นี่ฮะมาแล้วครับเบนซ์เปิดทุนยังมีเลยฮะมีทุกแบบนะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นรถเออเขาไม่ใช้นะฮะเป็นรถที่แบบ มันมันค่อนข้างที่จะที่ผมถามเขาบอกว่ามัน เวลาพอจะ ไปต่อทะเบียนอะไรเงี้ยมันมันมันจะแพงเขาก็เลยไม่ใช้กันเขาซื้อรถใหม่ดีกว่า นี่นะครับตัวนี้ ตัว อี สี่หก บ้านเราเนี่ยฮะรถเป้าหมาย นะครับไฟยกนะครับซีนอน นะครับ เดี๋ยวอธิบายเรื่องของ อ่ามีสรุปด้วยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นปี สองพันสาม ครับ สังเกตนะฮะ ปี สองพันสาม นะครับเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ อ่าเกรดระดับ สี่จุดห้า ถ้า สี่จุดห้า นี่น้องใหม่นะฮะถ้าใหม่ก็อยู่ประมาณ ห้า นะฮะ อ่าเป็นรุ่น สามหนึ่งแปด ไอ นะครับเกียร์ออโต้นะครับวิ่งมา หก หกหมื่นสองพันห้าร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับ นะครับตอนนี้ อืมภายในเกรด B ครับเกรด B ครับ สี่จุดห้า อันนี้สภาพดีฮะอิสรุป นี่นะฮะตัวนี้สวยครับ นี่ต้องเป็น โอเค นะครับแล้วไงเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะไป หาข้อมูลในที่ลานประมูลให้อีกรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยว งั้นช็อตนี้ก็ เอา ไว้แค่นี้นะฮะว่าผมต้องนั่งรถโดยสารเดินไม่ไหวครับไกลฮะ เดี๋ยวผมต้องไปรอรถก่อน นะครับ มาที่นี่มัน ต้องทำใจนะฮะ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวรอรถก่อนนะครับส่องรถก่อน